มันจะเกิดอะไรขึ้นเมื่อชายหนุ่มคนหนึ่งได้ขับรถเข้าไปในอุโมงค์ที่เพิ่งจะสร้างเสร็จก่อนที่เขาเนี่ยจะโดนอุโมงค์ถล่มลงมาทับรถและทางออกที่มีทั้งหมดทำให้เขาเนี่ยต้องติดอยู่ในอุโมงค์ปิดตายนี่จนกว่าการช่วยเหลือเนี่ยจะเดินทางมาถึงและเขาเนี่ยจะสามารถรอดชีวิตไปได้หรือไม่ ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับก็ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง I WANNA TELL และก่อนจะเริ่มต้นกันผมก็ขอฝากเพื่อนๆเนี่ยกดไลค์คลิปนี้ให้ถึงสักหนึ่งร้อยไลค์ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆของพวกเราและถ้าเพื่อนๆเนี่ยพร้อมกันแล้วผมก็ขอเชิญเพื่อนๆเนี่ยรับชมรับฟังกับหนังที่มีชื่อเรื่องว่า Tunnel อุโมงค์มรณะ กันได้เลยครับ โดยเรื่องราวทั้งหมดนะครับมันเนี่ยก็จะเริ่มต้นขึ้นที่อีจองซูเซลแมนขายรถยนต์ในวัยสามสิบแปดปีที่ในตอนนี้เขาเนี่ยได้แวะเติมน้ำมันรถที่ปั๊มแห่งหนึ่งและคุณตาที่ทำงานเป็นเด็กปั๊มเขาเนี่ยก็มีอาการหูตึงจึงเติมน้ำมันให้เขาเยอะกว่าที่บอกแต่ทว่าจองซูเองก็จ่ายเงินเท่าที่คุณตาเติมให้ไป และก่อนที่จองซูเนี่ยจะออกรถมาได้ไม่กี่วิคุณตาเนี่ยก็ได้วิ่งเอาน้ำดื่มที่แถมมาให้เขาสองขวด และเขาเนี่ยก็เลยขับรถออกมาพร้อมกับกินเฟรนช์ฟรายและน้ำอัดลมไปด้วยและก็โทรคุยกับเซฮยอนภรรยาของเขาว่าเขาเนี่ยต้องเอารถแวะเข้าอู่ซะก่อนเพราะว่าแตรเนี่ยไม่ดังแต่เขาเนี่ยซื้อเค้กวันเกิดให้ซูจินลูกสาวมาด้วยแล้วและน่าจะถึงบ้านตอนหกโมงเย็นแถมตอนนี้เขาเนี่ยก็ยังไม่ได้รับสายจากลูกค้าที่โทรมายืนยันสั่งซื้อรถกับเขาถึงแปดคันเลยทำให้เขาเนี่ยจึงขออนุญาตเคลียร์ธุระก่อน โดยหลังจากที่วางสายจากภรรยาไปจองซูเนี่ยก็ได้โทรหาลูกค้าในขณะที่เขาเนี่ยกำลังขับรถเข้าไปดูอุโมงค์ฮาโดบนทางหลวงหมายเลขที่สิบแปด และเมื่อจะไม่มีสัญญาณเขาเนี่ยจึงขอวางสายจากลูกค้าสักครู่แต่เมื่อรถนะครับได้วิ่งเข้ามาถึงประมาณกลางอุโมงค์จองซูเนี่ยก็ได้ยินเสียงผิดปกติแถมไฟในอุโมงค์เนี่ยก็ดับไปชั่วขณะ และแล้วในตอนนั้นอุโมงค์เนี่ยก็ได้ถล่มลงมาก่อนที่ทุกอย่างเนี่ยจะมืดลงไป โดยหลังจากที่จองซูเนี่ยตั้งสติขึ้นมาได้เขาเนี่ยก็ได้เปิดไฟในรถตอนหน้าขึ้นมาครับและในตอนนี้รถของเขาเนี่ยก็โดนล้อมรอบไปด้วยฝุ่นหินและเศษปูน ก่อนที่อุโมงค์เนี่ยจะถล่มลงมาทับรถมากกว่าเดิมทำให้ไฟในรถเนี่ยดับลงทันที แต่ทว่าโชคดีที่ไฟตรงกลางรถเนี่ยยังเปิดได้อยู่ครับทำให้จองซูเนี่ยหยิบมือถือที่หน้าจอแตกของเขาขึ้นมาก่อนที่เขาเนี่ยจะกดโทรหาเบอร์ฉุกเฉินแต่มันเนี่ยก็ไม่มีสัญญาณอะไรเลยส่วนที่ด้านนอกรถก็ยังคงมีเสียงเหมือนอุโมงค์พร้อมถล่มลงมาอีกครั้ง และหลังจากใช้เวลาคิดอยู่สักพักหนึ่งจองซูนะครับเขาเนี่ยก็ได้ลองเลื่อนเบาะนั่งถอยหลังจนเขาเนี่ยสามารถหาสัญญาณโทรศัพท์ได้แล้วก็โทรแจ้งหนึ่งหนึ่งเก้าว่าเขาเนี่ยติดอยู่ในอุโมงค์ที่ถล่มลงมาปิดตายจนปลายสายเนี่ยวางสายไปก่อนและบอกให้เขาเนี่ยรอความช่วยเหลือที่กำลังส่งไป โดยจองซูเขาเนี่ยก็ได้โทษว่าถ้าไม่เสียเวลาที่ปั๊มน้ำมันป่านนี้เนี่ยเขาคงพ้นอุโมงค์ไปแล้วก่อนที่เขาเนี่ยจะหยิบน้ำขวดหนึ่งขึ้นมาดื่มจนเกือบหมด และหลังจากนั้นไม่นานนักที่ด้านนอกตอนนี้เนี่ยพวกกู้ภัยก็ได้มาถึงที่เกิดเหตุแล้วครับและทั้งทีมกู้ภัยก็ต่างตะลึงกับสภาพตรงหน้า และต่อมาข่าวทุกช่องเนี่ยก็เริ่มรายงานว่าอุโมงค์ที่เพิ่งเปิดใช้งานได้ไม่ถึงเดือนถูกภูเขาเหนืออุโมงค์เนี่ยได้ถล่มลงมาทับทำให้เกิดความเสียหายตลอดเส้นอุโมงค์และทางเข้าเนี่ยก็ถูกปิดตายไปหมดแล้วและตอนนี้ก็มีฝุ่นปกคลุมไปทั่วบริเวณโดยมีผู้รอดชีวิตที่โทรมาแจ้งเหตุคือชายชื่ออีจองซู และในขณะนั้นเองเซฮยอนภรรยาของเขาก็ได้ยินข่าวของสามีจากทีวีในห้างจนได้ครับทำให้เธอเนี่ยตกใจเป็นอย่างมากกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น แต่ถึงแม้ว่าเหตุการณ์เนี่ยจะออกมาเป็นแบบนี้แล้วสายแรกที่จองซูเนี่ยได้รับการโทรกลับไปกลับไม่ใช่ภรรยาของเขาครับแต่เป็นนักข่าวโจที่โทรมาสัมภาษณ์เขาจนทำให้จองซูเนี่ยได้รู้ว่าการช่วยเหลือคงใช้เวลานานก่อนที่คิมแดคยองหัวหน้าทีมกู้ภัยเนี่ยจะมาตวาดนักข่าวที่เข้ามาในพื้นที่หวงห้ามว่าจะทำให้แบตมือถือของจองซูเนี่ยหมดและจะทำให้เขาเนี่ยแย่ลงไปกว่านี้หากมันเนี่ยเกิดอะไรขึ้น และไม่นานนักจองซูเนี่ยก็ได้โทรมาถามทีมกู้ภัยด้วยความกังวลแดคยองเนี่ยจึงต้องบอกให้เขารู้ถึงสถานการณ์ในตอนนี้และบอกให้เขาเนี่ยกินเค้กก่อนเพราะมันจะเก็บได้ไว้ไม่นานส่วนน้ำพวกนั้นเขาจะต้องแบ่งให้ดื่มได้นานพอสำหรับเจ็ดวันและพยายามอย่าให้ริมฝีปากเนี่ยโดนขวดเพื่อป้องกันสิ่งแปลกปลอมและเชื้อแบคทีเรีย และหลังจากนั้นแดคยองเนี่ยก็ได้พยายามให้จองซูเนี่ยใจเย็นๆก่อนจะถามเขาจนได้ความว่าจองซูเนี่ยขับเข้าไปจนถึงตรงที่มีพัดลมระบายอากาศด้านบนและผ่านทางโค้งก่อนที่เขาเนี่ยจะจำอะไรไม่ได้อีก ทำให้แดคยองเนี่ยจึงบอกเขาว่าวันนี้เนี่ยพอแค่นี้ก่อนแล้วก็สั่งให้เขาปิดโทรศัพท์ทันทีเพื่อ save แบตเตอรี่เอาไว้ โดยหลังจากที่วางสายจากจองซูไปแดคยองเนี่ยก็เริ่มดูแปลนอุโมงค์ทันทีครับก่อนที่เขาเนี่ยจะเห็นว่ามีพัดลมห้าตัวในนั้น ส่วนฝ่ายจองซูนั้นเขาเนี่ยก็ยังไม่ได้ปิดมือถือจนเซฮยอนเนี่ยได้โทรเข้ามาและเขาเนี่ยก็ได้คุยกับซูจินลูกสาวที่รู้เพียงว่าพ่อเนี่ยงานยุ่งและคงจะกลับบ้านช้าหน่อยก่อนที่เซฮยอนเนี่ยจะรีบวางสายเพราะเธอเนี่ยต้องให้จองซูประหยัดแบตเตอรี่เอาไว้ และหลังจากวางสายไปจองซูเนี่ยก็เลยถือโอกาสนี้งีบเอาแรง โดยต่อจากนั้นในวันต่อมานะครับในวันนี้ทางด้านทีมกู้ภัยพวกเขาเนี่ยก็ได้ส่งโดรนเข้าไปในอุโมงค์โดยมีโดรนของสำนักข่าวตามเข้าไปอีกเป็นขบวน แต่ทว่าเข้าไปได้ไม่เท่าไหร่สัญญาณเนี่ยก็ขาดหายไปคาดว่าเพราะในนั้นมีเหล็กมากเกินไปทำให้ระยะการทำงานของโดรนเนี่ยสั้นลงทำให้แดคยองเนี่ยจึงตัดสินใจขับรถเข้าไปกับน้องเล็กของทีมแต่พอขับเข้าไปได้สักพักก็เจอเข้ากับกองหินที่ปิดทางเอาไว้ทำให้แดคยองเนี่ยก็เลยลงจากรถไปดูและน้องเล็กเนี่ยก็เลยเผลอบีบแตรรถทำให้จองซูที่ได้ยินเสียงเลยรีบโทรหาแดคยองทันทีนั่นแปลว่าจองซูเนี่ยอยู่ไม่ห่างจากพวกเขามากนัก แต่แล้วในตอนนั้นเองเหตุการณ์ไม่คาดคิดเนี่ยก็ได้เกิดขึ้นครับเพราะอุโมงค์ส่วนที่ยังไม่ถล่มมันเนี่ยก็ได้เริ่มถล่มลงมาจนแดคยองเนี่ยต้องรีบหนีขึ้นรถแล้วก็รีบถอยรถหนีออกไปจากอุโมงค์และเขาเนี่ยก็สามารถรอดออกไปได้อย่างฉิวเฉียด และเมื่อออกไปจากอุโมงค์ได้แล้วแดคยองนะครับก็ได้รีบยืมมือถือโทรหาจองซูก่อนที่จะมีหินถล่มลงมาอีกรอบแต่จองซูเนี่ยยังโอเคอยู่แต่ทางเข้าอุโมงค์ด้านใต้ตอนนี้มันเนี่ยได้ถูกหินปิดทางไปหมดแล้ว ขณะเดียวกันเซฮยอนเนี่ยก็ได้มาถึงพื้นที่หวงห้ามและได้คุยกับจองซูต่อจากแดคยองจนเธอเนี่ยโล่งใจว่าเขาเนี่ยยังไม่ได้เป็นอะไร และตอนนี้แดคยองเนี่ยก็รู้แล้วว่าจองซูเนี่ยอยู่ตรงพัดลมที่มีเลขสามพอจองซูเนี่ยเห็นเลขบนนั้นพอได้รู้แบบนั้นทั้งทีมกู้ภัยและรัฐมนตรีต่างก็ร่วมกันวางแผนเพื่อจะช่วยจองซูออกมาจากอุโมงค์ให้ได้ โดยหลังจากที่พวกทีมกู้ภัยเนี่ยได้รู้เบาะแสแบบนั้นแล้วนะครับการทำงานเนี่ยก็ได้เริ่มต้นขึ้นและมันเนี่ยก็ได้ผ่านล่วงเลยไปถึงสามวันแล้วโดยที่ทางด้านจองซูเขาเนี่ยก็ยังคงมีน้ำและเค้กเหลืออยู่ก่อนที่เขาจะไปเปิดที่วางแขนเบาะหลังและก็ได้เจอกับกล่องกรรไกรตัดเล็บไฟฉายขวดน้ำยาเช็ดกระจกกระเป๋าที่มีเสื้อผ้าเตะบอลของตัวเอง และทันใดนั้นจองซูเนี่ยก็ได้ยินเสียงอะไรบางอย่างครับก่อนที่เขาเนี่ยจะหันหน้าไปแล้วก็ได้เห็นหมาน้อยแทงอีที่เดินเข้ามาหาเขา และจู่ๆในตอนนั้นก็ได้มีเสียงผู้หญิงร้องขอความช่วยเหลือทำให้จองซูเนี่ยก็เลยส่งข้อความบอกพวกกู้ภัยว่ามีคนติดอยู่ที่นี่อีกหนึ่งคน และหลังจากนั้นตัวของจองซูเขาเนี่ยก็ได้พยายามมุดออกไปจากรถและเขาเนี่ยก็มุดลอดพัดลมระบายอากาศจนถูกตะปูทิ่มขาก่อนจะไปถึงรถของมีนาจนได้ โดยที่ในตอนนี้มีนาเนี่ยเธอก็ถูกหินก้อนใหญ่ทับทั้งตัวอยู่จนเธอเนี่ยขยับไม่ได้เลยครับทำให้จองซูเนี่ยก็เลยเอาน้ำดื่มมาแบ่งให้กับมีนาและก็หมาน้อยแทงอีแม้ว่าเขาเนี่ยจะไม่ค่อยเต็มใจนัก และในตอนนี้มือถือของมีนาเนี่ยก็แตกจนใช้ไม่ได้แล้วทำให้จองซูเนี่ยจึงให้เธอยืมมือถือโทรหาแม่และมีนาเนี่ยก็ได้ร้องไห้คุยกับแม่ด้วยความหวาดกลัวแต่ก็ต้องปลอบแม่ไม่ให้กังวลก่อนที่จองซูเนี่ยจะบอกกับแม่ของมีนาว่าจะช่วยดูแลมีนาให้ก่อนที่จะวางสายเธอไป และหลังจากนั้นจองซูเนี่ยก็ใช้ถุงเท้าใหม่ช่วยเช็ดหน้าให้กับมีนาครับ ส่วนอีกทางด้านหนึ่งที่ทางด้านนอกในตอนนี้นะครับเซฮยอนภรรยาของจองซูเธอเนี่ยก็ได้มาพักอยู่แถวอุโมงค์แล้วก็คอยฟังข่าวด้วยความวิตก ส่วนจองซูก็ได้มาอยู่เป็นเพื่อนมีนาที่รถของเธอและเขาเนี่ยก็หาคลื่นเพลงคลาสสิกเปิดให้เธอฟังจนได้ก่อนที่มีนาเนี่ยจะไอหนักมากทำให้เธอเนี่ยจึงขอนอนพักก่อนก่อนที่จองซูเนี่ยจึงเอาไฟฉายไว้ให้เธอและเขาเนี่ยก็ได้มุดกลับไปที่รถตัวเองก่อนจะกินเค้กไปนิดหน่อย สักพักจองซูเนี่ยก็ได้ยินเสียงอะไรแปลกๆครับและมันเนี่ยก็เป็นเสียงของหมาน้อยแทงอีที่มันแอบมาขโมยกินเค้กจนไม่เหลือทำให้จองซูเนี่ยโมโหมากแต่จู่ๆในตอนนั้นนะครับมีนาเนี่ยก็ได้ลองเรียกจองซูเพราะว่าเธอเนี่ยเจ็บซี่โครงแล้วก็หายใจไม่ค่อยออกทำให้เธอเนี่ยจึงขอน้ำดื่มจากจองซูเพิ่มด้วยความทรมาน ทำให้จองซูจึงรีบมุดกลับไปเอาน้ำที่เหลือมาให้แต่พอกลับมาถึงมีนาเนี่ยก็แน่นิ่งไปจนจองซูเนี่ยใจคอไม่ค่อยดีเขาเนี่ยก็เลยรีบใช้แรงที่เหลือทั้งหมดเลื่อนหินที่ทับเธอออกอยู่ได้นิดหน่อยครับทำให้จองซูเนี่ยเห็นว่ามีเหล็กเส้นหนึ่งเสียบทะลุเข้าไปในท้องของเธอด้วยและจองซูเนี่ยก็ทำอะไรไม่ได้แล้วก่อนที่จองซูจะคลุมร่างของมีนาด้วยเสื้อสูทของเขาด้วยความเสียใจที่เขาเนี่ยไม่สามารถช่วยอะไรเธอได้เลย และในตอนนี้นะครับที่ทางด้านนอกข่าวเนี่ยก็ได้นำเสนอว่าจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้อุโมงค์ร้อยกว่าแห่งในเกาหลีเนี่ยก็ได้ถูกตรวจสอบพบว่ามีหลายสิบแห่งที่ไม่ได้มาตรฐานทำให้เหตุการณ์ในครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นการตรวจสอบคอร์รัปชันไปในตัวเลยทีเดียว ตัดกลับมาที่ทางด้านของจองซูกันบ้างครับในตอนนี้จองซูเนี่ยก็รู้สึกสิ้นหวังมากขึ้นเพราะว่าน้ำดื่มของเขาเนี่ยได้หมดลงไปแล้ว และฝ่ายแดคยองเขาเนี่ยก็ทำได้เพียงแค่แนะนำให้จองซูเนี่ยปัสสาวะใส่ขวดแล้วก็เก็บไว้ดื่มเพราะมันเนี่ยปลอดเชื้อโรค และนี่เนี่ยก็ผ่านไปเป็นเวลาเก้าวันแล้วการเจาะอุโมงค์เนี่ยก็ยังคงดำเนินต่อไป และที่ทางด้านของจองซูในตอนนี้นะครับเขาเนี่ยก็ได้เห็นบางอย่างบนปากของแทงอีก่อนที่เขาเนี่ยจะได้เจอถุงอาหารหมาของมันและจองซูเนี่ยก็เลยบรรจงแบ่งอาหารเม็ดที่มีไม่มากด้วยความยุติธรรมครับจากที่คราวก่อนเนี่ยแทงอีกินเค้กของเขาไปหมด และหลังจากแบ่งอาหารหมากันเสร็จนะครับจองซูเนี่ยก็ได้ถอดปลอกคอกันเห่าออกให้แทงอีก่อนที่เขาเนี่ยจะเอาปลอกคอมาลองใส่ดูจนถูกช็อตเข้าและตัวของเขาเนี่ยก็ดิ้นไปมาจนไปชนหินทำให้หินเนี่ยถล่มลงมาแต่ครั้งนี้นะครับมันเนี่ยก็ทำให้เกิดเป็นโพรงใหญ่จนจองซูเนี่ยสามารถออกไปยืดแข้งยืดขาและก็เดินไปเดินมาได้นิดหน่อย และต่อมาหลังจากนั้นนะครับฝ่ายแดคยองเขาเนี่ยก็ได้โทรมาแจ้งความคืบหน้ากับจองซูที่ตอนนี้เนี่ยยังไม่คืบหน้าว่าการเจาะเนี่ยคงเข้าไปถึงภายในอีกสิบวันเนื่องจากซากหินเนี่ยมีเยอะมากและวันนี้จะยังมีการเจาะจากทางเข้าอีกทางด้วยแถมในตอนนี้แดคยองเนี่ยก็ยังลองดื่มฉี่ไปแล้วพอรู้สึกผิดที่บอกให้จองซูเนี่ยลองดื่มทั้งๆที่ตัวเองเนี่ยยังไม่เคยลองและเขาเนี่ยก็ได้แนะนำให้จองซูว่าควรดื่มมันตอนเย็นแล้วจะดื่มง่ายกว่ามาก และหลังจากวางสายจองซูเนี่ยก็ทำใจอยู่สักพักครับก่อนที่เขาเนี่ยจะจิบฉี่ตัวเองเข้าไปหน่อยนึงก่อนที่เขาจะเหลือบไปเห็นหยดน้ำที่ลงมาจากเหล็กเส้นหนึ่ง และเมื่อเอาขวดไปลองก็มีน้ำหยดลงมาจริงๆทำให้จองซูเนี่ยยิ้มออกมาได้แต่เขาเนี่ยก็โทรไปอวดเซยอนว่าฉี่ของตัวเองเนี่ยมีรสหวานปลาแล่มอยู่หน่อยๆทำให้เซยอนเนี่ยได้หัวเราะกับแดคยองที่เขาเนี่ยลองดื่มฉี่เข้าไปด้วย และหลังจากคุยกับภรรยาเสร็จจองซูนะครับเขาเนี่ยก็ได้มาเปิดฟังวิทยุคลาสสิกเพียงช่องเดียวที่เขาเนี่ยสามารถฟังได้ก่อนที่เขาเนี่ยจะใช้กรรไกรตัดเล็บเล่มหนวดเข้าไปด้วยและหากเขาเนี่ยติดต่อกู้ภัยไม่ได้ช่องนี้เนี่ยจะรายงานข่าวของเขาทุกเที่ยงวันเป็นเวลาห้านาที และในตอนนี้การขุดแนวดิ่งก็เริ่มคืบหน้าไปมากและคาดว่าถ้ายังขุดต่อเนื่องไม่หยุดจะขุดถึงพื้นอุโมงค์ภายในวันพรุ่งนี้ทำให้เซฮยอนเนี่ยก็ยิ้มออกมาด้วยความดีใจ ส่วนทางด้านจองซูเขาเนี่ยก็เริ่มเดินสำรวจบริเวณที่เดินได้โดยมีแดคยองเนี่ยคอยให้คำแนะนำและก็บอกให้เขาระวังหากมีอะไรหล่นลงมา ส่วนทีมเจาะพวกเขาเนี่ยก็เจาะจนเจอชิ้นส่วนพัดลมและก็ยังมาต่อยแล้วแต่พอแดคยองเนี่ยโทรถามจองซูเขาเนี่ยกลับไม่เห็นหัวเจาะเลยแถมพัดลมเนี่ยก็ยังอยู่ที่เดิม และเมื่อแดคยองเนี่ยตรวจสอบแปลนร่วมกับวิดีโอวันเปิดอุโมงค์ก็พบว่ามีพัดลมจริงอยู่เพียงแค่หกตำแหน่งเท่านั้นครับต่างจากในแปลนที่มีถึงเจ็ดตำแหน่งแปลว่าจุดที่พวกเขาเนี่ยเจาะลงไปได้นั้นมันเนี่ยไม่ใช่จุดที่นับไปเจอพัดลมเบอร์สามซะแล้วและสิบเจ็ดวันที่ผ่านมาก็ดูเหมือนจะเสียเปล่าแท้ๆทำให้แดคยองเนี่ยโทรบอกจองซูด้วยความรู้สึกผิดอย่างมากและตอนนี้คงต้องเริ่มต้นขุดกันใหม่ และเมื่อจองซูเนี่ยได้ฟังดังนั้นเขาเนี่ยก็แทบคลั่งและเซฮยอนเนี่ยก็เลยมารับสายต่อแต่ดูเหมือนจองซูเนี่ยจะทนไม่ไหวแล้วทำให้เซฮยอนเนี่ยจึงต้องบอกให้เขาเข้มแข็งแล้วก็อยู่รอดไปให้ได้เพราะถ้าเขาตายเธอกับซูจินเนี่ยจะตายตามไปด้วย ก่อนที่แบตมือถือของจองซูจะได้หมดลงไปและหลังจากที่สายตัดไปเซฮยอนเนี่ยก็ได้เป็นลมล้มลงในทันที และหลังจากที่พวกทีมกู้ภัยนะครับได้รู้แล้วว่าพวกเขาเนี่ยได้เจาะผิดตำแหน่งทำให้ทีมกู้ภัยทั้งหมดก็ต้องเริ่มงมหาที่เจาะกันใหม่ และในตอนนี้หิมะเนี่ยก็เริ่มตกลงมาอย่างต่อเนื่องทำให้รถตักหิมะเนี่ยต้องทำงานในเมืองอย่างหนักและไม่มีรถมาช่วยที่อุโมงค์เลยจนนี่เนี่ยก็ล่วงเลยผ่านไปถึงยี่สิบสามวันแล้วและอากาศเนี่ยก็เริ่มหนาวจัดครับและข้อจำกัดเรื่องอาหารทำให้เกิดคำถามขึ้นมาว่าจองซูที่ขาดการติดต่อไปกว่าหนึ่งสัปดาห์เขาเนี่ยยังมีชีวิตอยู่หรือเปล่า และในขณะเดียวกันนั้นทางด้านของจองซูนะครับในตอนนี้เนี่ยเขาก็ยังไม่ตายและก็ยังมีชีวิตรอดอยู่และตัวของเขาเองก็ยังคงนั่งฟังรายการวิทยุที่ส่งข้อความจากเซยอนมาหาเขาและเพลงที่ช่องคลาสสิกไม่เคยเปิดมาก่อน ส่วนฝ่ายแดคยองและทีมกู้ภัยตอนนี้พวกเขาเนี่ยก็ถูกเรียกมานั่งฟังประชุมที่รัฐบาลเนี่ยต้องการจะสร้างอุโมงค์แห่งที่สองต่อเพราะการหยุดสร้างไปนานทำให้เกิดความเสียหายด้านการเงินจำนวนมากจนแดคยองเนี่ยต้องค้านขึ้นมาว่าสิ่งที่ติดอยู่ในอุโมงค์นั้นเนี่ยก็คือมนุษย์คนหนึ่งไม่ใช่สัตว์ที่จะถูกทิ้งขว้างได้ และในขณะที่พวกเขาเนี่ยกำลังประชุมกันมันเนี่ยก็เป็นเวลาเดียวกันกับที่ฝ่ายจองซูเขาเนี่ยก็พยายามจะมุดกองหินออกไปเรื่อยๆจนขาของเขาเนี่ยก็ไปชนหินจนเป็นแผลครับ ส่วนฝ่ายคนงานด้านบนบางคนเนี่ยก็เริ่มหมดหวังแล้วก็คิดไปถึงขั้นว่าคงได้ขุดศพจองซูออกมาเป็นแน่อีกทั้งยังมีคนงานที่ทำงานหนักจนใบตัดหักปักเข้ากลางอกเสียชีวิตอีก แต่ที่ทางด้านของเซฮยอนในตอนนี้นะครับเธอเองเนี่ยก็เพิ่งจะได้ฟังเรื่องราวจากแม่ของเธอที่ได้เล่าให้ฟังว่าซูจินลูกสาวของเธอเนี่ยถูกเพื่อนๆที่โรงเรียนพูดกันว่าพ่อพ่อของเธอทำให้คนอื่นเนี่ยต้องพลอยเดือดร้อนกันไปหมด ทำให้เซฮยอนเนี่ยก็เลยบอกแม่ไปว่าไม่ต้องให้ซูจินเนี่ยไปโรงเรียนแล้ว แต่แล้วจู่ๆในตอนนั้นนะครับในขณะที่เซฮยอนเนี่ยกำลังคุยโทรศัพท์กับแม่อยู่นั้นจู่ๆแม่ของคนงานที่ตายไปก็ได้เอาซองมาคืนแถมยังปาไข่ใส่เธออีกด้วย และจากนั้นไม่นานนักก็ได้มีคนเอาเอกสารยินยอมให้ยุติการขุดอุโมงค์มาให้เซฮยอนเซ็นแม้ว่าตัวของเธอเองจะเชื่อว่าสามีของเธอเนี่ยยังมีชีวิตอยู่และถ้าหยุดตอนนี้เนี่ยคงต้องรู้สึกผิดต่อเขาอย่างมากแต่ทว่าเซฮยอนเนี่ยก็รู้สึกผิดต่อคนอื่นเช่นกันทำให้เธอเนี่ยก็เลยเซ็นเอกสารไป และหลังจากที่เธอนะครับได้เซ็นเอกสารยินยอมไปแล้วเซฮยอนเนี่ยก็ได้ไปออกรายการวิทยุเพื่อจะคุยกับจองซูที่ไม่รู้ว่าเป็นตายร้ายดียังไงและตอนนี้ภารกิจช่วยเหลือเนี่ยก็ได้ถูกยุติลงแล้วและเธอเนี่ยก็ขอโทษที่ต้องพูดแบบนี้แต่ก็บอกให้เขาเนี่ยไม่ต้องรออีกแล้วไม่ต้องรอใครอีกต่อไปแล้วทุกคนเนี่ยต่างบอกว่าจองซูเนี่ยตายไปแล้วแต่เธอเนี่ยก็ไม่รู้เลยครับว่าจองซูเนี่ยยังมีชีวิตอยู่ทำให้เซฮยอนเนี่ยก็เลยร้องไห้ออกมาด้วยความอึดอัดและเสียใจ ส่วนฝ่ายจองซูเมื่อเขาเนี่ยได้ฟังเซยอนพูดจบก็รีบพาตัวเองลุกออกไปทันที และในตอนนี้การก่อสร้างอุโมงค์ฮาโดแห่งที่สองก็จะเริ่มกลับมาเริ่มดำเนินการต่อแล้วหลังจากที่พวกเขาเนี่ยได้หยุดไปถึงยี่สิบเจ็ดวันและตอนนี้ก็มีเพียงแค่แดคยองที่ยังไม่ยอมแพ้เท่านั้นและเขาเนี่ยก็ได้ขอให้ลูกทีมคนหนึ่งส่งตัวเขาลงไปตามท่อที่ขุดไปได้พอสมควรแล้ว และเวลาเดียวกันในตอนนั้นเองนะครับจองซูเนี่ยก็ยังคงค่อยๆมุดออกไปอย่างไม่หยุดหย่อน ส่วนทางด้านบนพวกเขาเนี่ยก็ถูกสั่งให้พาตัวแดคยองขึ้นมาโดยด่วนเพราะว่าทีมงานเนี่ยกำลังจะมีการระเบิดภูเขาแล้ว พอได้รับคำสั่งมาแบบนั้นนะครับนั่นเนี่ยก็ทำให้แดคยองที่พยายามใช้อุปกรณ์ฟังความเคลื่อนไหวด้านล่างได้ถูกดึงตัวขึ้นมากระทันหันทำให้ไม้ที่เขายื่นออกไปเนี่ยหักทันทีทำให้แดคยองเนี่ยก็เลยพยายามตะโกนเรียกจองซูแต่ก็ไม่มีการตอบรับใดๆกลับมาครับ และในตอนนี้ทางด้านบนภูเขาเนี่ยก็เริ่มถูกระเบิดแล้วทำให้แทงอีเนี่ยก็เลยเห่าเตือนจองซูทำให้เขาเนี่ยก็เลยมุดกลับออกมาจากกองหินแล้วก็กลับมาที่รถได้ทันก่อนจะถูกหินถล่มลงมาทับ ส่วนฝ่ายแดคยองที่ขึ้นมาแล้วเขาเนี่ยก็ยังคงตั้งใจฟังหูฟังจนได้ยินเสียงแตรรถที่จองซูเนี่ยกดอยู่ทำให้แดคยองเนี่ยจึงตะโกนบอกให้หยุดการระเบิดภูเขาไว้ก่อนทันที และเมื่อแดคยองได้สั่งหยุดการระเบิดภูเขาแล้วเขากับทีมงานก็ได้รีบเข้าไปตามหาตัวจองซูกันอีกครั้ง และแล้วเรื่องที่ทุกคนรอคอยเนี่ยก็ได้เกิดขึ้นครับนับตั้งแต่สามสิบห้าวันหลังจากอุโมงค์ถล่มไปในที่สุดแดคยองและทีมกู้ภัยก็ได้พาตัวจองซูที่หมดสติและแทงอีออกมาจากอุโมงค์ได้สำเร็จ แล้วฝ่ายเซฮยอนเธอเองเนี่ยก็ได้มารับเขาถึงหน้าอุโมงค์ แต่ทว่าถึงจะเป็นอย่างนั้นอุปสรรคเนี่ยก็ยังไม่หมดครับเมื่อทางการเนี่ยขอให้อย่าเพิ่งส่งตัวจองซูขึ้นเฮลิคอปเตอร์ออกไปเพื่อรอท่านรัฐมนตรีมาถ่ายรูปด้วยก่อนทำให้จองซูจึงกระซิบบางอย่างกับแดคยองทำให้แดคยองนะครับจึงตะโกนข้อความแรกที่จองซูพูดออกมาว่า ไอ้พวกสารเลวไสหัวไปให้พ้น ต่อหน้ารัฐมนตรีและนักข่าวมากมายที่อยู่ตรงนั้นครับและก็ให้พาตัวจองซูเนี่ยออกไปในทันทีทำให้จองซูถึงกับยกนิ้วโป้งให้แดคยองแต่ข่าวเนี่ยก็ได้เอาไปออกว่าเขาเนี่ยยกนิ้วให้รัฐบาลเสียได้ครับโดยหลังจากเหตุการณ์นั้นนะครับฝ่ายแดคยองก็ต้องมานั่งเขียนหนังสือขอโทษที่พูดจาหยาบคายทำให้เสื่อมเสียชื่อเสียงข้าราชการทั้งที่เขาเนี่ยก็ไม่เข้าใจว่าตัวเองเนี่ยพูดผิดไปตรงไหนครับ ส่วนฝ่ายจองซูเองในตอนนี้เขาเนี่ยก็อาการดีขึ้นและก็สามารถกลับบ้านได้แล้วและเขาเนี่ยก็ได้นั่งรถไปบ้านแม่กับเซฮยอนแต่เขาเนี่ยก็ยังคงมีอาการหวาดกลัวเมื่อรถเนี่ยต้องเข้าไปในอุโมงค์อยู่แต่ทว่าครั้งนี้เขาเนี่ยมีเซฮยอนคอยจับมือไว้จนผ่านออกมาอีกด้านของอุโมงค์ได้อย่างราบรื่น ก่อนที่หนังเรื่องนี้นะครับจะตัดจบลงแต่เพียงเท่านี้ครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับหนังหรือภาพยนตร์เรื่อง Tunnel โดยผมเนี่ยก็รู้สึกชื่นชอบหนังเรื่องนี้เป็นอย่างมากเลยครับหากใครที่กำลังหาหนังแนวเอาชีวิตรอดดีๆสักเรื่องอยู่ผมเนี่ยขอแนะนำเรื่องนี้เลยครับไม่มีผิดหวังแน่นอน production อะไรต่างๆเนี่ยก็ทำออกมาได้ดีเลยทีเดียวบวกกับพล็อตเรื่องที่เข้มข้นชวนติดตามครับและหนังเรื่องนี้นะครับก็สามารถทำคะแนนจากเว็บ IMDb ไปได้ที่ หกจุดแปด เต็ม สิบ คะแนนครับส่วน I Wanna Tell Score ผมเนี่ยก็ขอไปสักที่ เจ็ดจุดแปด เต็ม สิบ คะแนนเลยแล้วกันนะครับและก่อนจะจากกันไปผมเนี่ยก็อยากประชาสัมพันธ์ถึงเพื่อนๆกันสักนิดหนึ่งครับคือในตอนนี้นะครับทางช่องของเราเนี่ยมีแฟนเพจ Facebook มีกลุ่ม Facebook แล้วก็มี Instagram ช่องกันด้วยนะครับถ้าเพื่อนๆคนไหนเนี่ยอยากพูดคุยกันหรืออยากลองส่งหนังเรื่องไหนหรือว่าซีรีส์เรื่องไหนเนี่ยมาให้พวกผมสปอยเพื่อนๆเนี่ยก็สามารถจิ้มที่ลิงก์เพจลิงก์กลุ่มและก็ลิงก์ ไอ จี ด้านล่างได้เลยนะครับและถ้าเพื่อนๆคนไหนเนี่ยที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนดุ้งดิ้ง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 เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้พวกเรา I Wanna Tell เนี่ยก็ต้องขอตัวลากันไปแต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ